สำคัญเลยวันนี้คือ
พี่แมนพี่แมน
มีเออ
เนี่ยมีน้องมาหาเนี่ย
แข่งว่าวกับผมไหม
เนี่ย
ว่าวกระจอก
ทำเบ้าไปตั้งแต่ในท้องเลยนะเว้ย
ผมทำว่าวเป็นตั้งแต่เป็นมดลูกแล้วพี่
ถ้าเกิดว่าวสามห้องขึ้นเราก็ไปจุดเลย จุดด้านหลังพี่แมนเนี่ยพี่แมนเห็นนะ
เฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อย สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับพวกเรา na&man Channel วันนี้นะเว้ยสำคัญเลยวันนี้คือ
พี่แมน
มีเออ
เนี่ยมีน้องมาหา
เฮ้ย
ใครเนี่ย
เนี่ย
แข่งว่าวกับผมไหม
เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าพี่แมนอยู่ไหมนะก็เลยบอกนี่อยู่อยู่อยู่นี่เลย
เอ้า อ๋อ
เนี่ยน้องมาหาเธออ่ะ
คือเราไปหาพี่หนูนา
ใช่ครับ
นี่ไงเดิน
เอาดิ เอาดิน้องชายเรามาจากไหน
ว่าตะเกียบครับ
น้องบัวตะเกียรติเฮ้ยแล้วว่าวเราอยู่ไหนวะ
ว่าวกำลังมาครับ
กำลังมามาแต่ตัวด้วยตอนนี้แฟงมาแบบนี้เราต้องทำไงวะ
โอ้โห
ตอนรับแบบสวยๆงามๆ
มามา
เราคิดว่าว่าวเราขึ้นดีหรือเปล่า
ดีกว่าของพี่แมนนี่
เฮ้ยอยากเจอว่ะ
โอ้โห
อยากเจอว่ะมาถึงก็ปากดีเลยเฮ้ยแบบนี้พี่แมนก็ไม่กลัวดิครับแล้วเราเชื่อไหมว่าพี่แมนมีว่าวสามห้องด้วย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อแฟง
แฟงโชว์หน่อย
เอามาน้องชาย เห็นไหมพี่แมนไม่ได้พูดโกหกนะเว้ยว่าวสามห้องธนูใบตาลที่จะเป็นสูตรแบบโบราณ
โอ้โหของพี่แมนนี่เอามาขิงน้องใหญ่เลยนะเนี่ย
เคยเห็นคลิปใช่ไหมพี่แมนวิ่งว่าวสามห้องก่อนไหม
เห็นไหม
เคยเห็นแล้วใช่ไหมคือเห็นแล้วอดใจไม่ได้เลยคือต้องเอามาขิงแล้วใช่ไหมเอาดิ น้องชายอีกอย่างหนึ่งพี่แมนจะบอกเราเลยว่าว่าวตัวนี้ไม่ธรรมดานะเว้ยถ้าเกิดยืนอยู่ใกล้เวลาส่งนะอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพี่แมนอ่ะมันจะขาบเข้ามาเข้าหัวเลยนะเว้ยต้องหลบดีๆนะเว้ย
โอ้โห
ก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
แต่มันไม่ใช่มีแค่น้องคนนี้คนเดียวนะ
ใครด้วยวะ
มันจะมีอีกคนนึงชื่ออะไรวิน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 อะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อ
มันโทรมามันบอกว่าเดี๋ยวรอผมแป๊บนะผมกำลังเดินทางมาจะแข่งกับพี่แมนกับน้องด้วย
ฮัลโหลพี่ผมชื่อมาวินใช่ไหม
เอออะไรอันนั่นแหละวินวินอ่ะ
ที่ว่าโทรมาเมื่อวานนี้
ใช่ใช่
มาสิเดี๋ยวพี่แมนจะทำให้ดู พี่แมนเซียนบอกแค่เอาเชือกมัดรองเท้าใส่หางปุ๊บวิ่งขึ้นแล้ว
ใช่เหรอ
แล้วจะหาว่าโม้
น่าจะยัง
ในระหว่างที่ว่ารอว่าวก็เดี๋ยวพี่แมนมัดสนูอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้
ตอนนี้ อ๋อตัวนี้พี่แมนจะต้องติดสนูด้วย
ตัวนี้สวยปะ
โอ้ไม่สวยเลยว่าวกระจอก
โอ้โห
เกินไปอะพี่อย่างเงี้ย
โอ้โห
ว่าวกระจอก
ถ้าเกิดให้ฟรีเอาไหม
เอา
ของใครของทิวนะคะโอ้โห
โอเค แมนจะบอกเลยพี่แมนไม่อยากรังแกเด็กวะคือว่าวพี่แมนไงขึ้นเดี๋ยวให้นัททิวกับไอ้ไม้ชักเลยเล่นว่าวเลยแข่งกับเราโอเคปะ
อ่าไม่อยากรังแก
เอ อเฮ้ย แนะนำตัวยังวะ
อ๋อชื่ออะไร
สวัสดีครับผมชื่อบอสครับ
เออ
อ๋อจริงๆแล้วน้องมาจาก
ผมว่าจะเกลียด
หนองบัวตะเกียดนะครับทุกคน
ที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน
ประเทศนั้นหนาวไหม
โคตรหนาว
หิมะตกด้วย
หิมะสีดำ
เอาว่ะเฮ้ยมันได้ว่ะมันอยากได้เดี๋ยวพี่แมนก็จะทำสนูเพื่อจะมาติดว่าวสองห้อง
โอ้พี่อะไรเนี่ยธนูก็ยังไม่ทำจะมาแข่งว่าวกับผมว่าผมจะถึงแล้วนะ
เราคิดว่าธนูของพี่แมนจะดังไหม
ไม่ดังเท่าผมหรอก
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เอาดิอยากฟังเสียงแล้วว่ะเด็กคนนี้มันได้ว่ะเฮ้ยมาเดี๋ยวพี่แมนจะมัดรอเราดูนะพี่แมนจะบอกเลยวิธีการทำธนูเรามีสูตรการทำไหม
เอาให้แฟงมัดไหมล่ะแฟงมัดเป็นนะ
ใช่
มือขวาไง
แปงมัดไปไหม
เป็น
เอาดิ
เอ้ย
โอเคเดี๋ยวเราให้มือของเรามัดเลยครับทุกคน
อ่าแล้วเรามาดูนะถ้าไม่ดังต้องโทษอาจารย์อาจารย์แมนนะคะเพราะว่าพูดเองว่าเป็นมือขวา
คอยดูนะ แล้วมันบอกมันทำเป็น เรามาขนาดเนี้ยเราบุกถึงบ้านพี่แมนขนาดเนี้ยเรารู้หรือเปล่าว่าพี่แมนมีลูกกี่คน
รู้
มีกี่คนวะ
ไอ้สามสามสาม
สามคนถูกต้องแล้วลูกของพี่แมนพี่แมนจะบอกเลยนะว่าทำเบ้าเป็นตั้งแต่ในท้องเลยนะเว้ย
โอ้โห
ผมทำว่าเป็นตั้งแต่เป็นมดลูกแล้วพี่
เป็นสเปอร์ใช่ไหมอยู่ใน
โอ้โห เป็นไงล่ะเจอขิงกว่าเออเจอขิงกว่า
หนัก เห็นปะไม่ต้องใช้มีดปาดเลยนะฟันพี่แมนยิ่งกว่ามีดอีกบอกเลย
อืม
การเหลาว่าวอ่ะโอ้โหพี่แมนไม่ได้ใช้มีดเหลาด้วยนะเว้ย
ใช่ฟันเหรอ
ฟันเลย
โอ้
อืดอืด
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาญ
ว่า
ถ้าเมื่อเราคลายได้ออกแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลยสามเส้นแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม
ครับ
เออดูเอาไว้จะได้ทำเป็นเราทำเป็นหรือเปล่าธนูอ่ะ
ทำเป็นตั้งนานแล้วแต่ให้ลุงก็ทำให้เฉยลุงก็ทำรังกับ
โอ้โห อ๋อ
เออ
พี่อ่ะ
ดังกว่าใช่ปะ
นัว ดังกว่า
แบบ ดุมตูดูตูตา
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้มันของจริงว่ะเอาแฟงมัดโชว์มัดให้เด็กมันดูก็แฟงจะบอกเลยว่าแฟงอ่ะใช้เวลาทำธนูไม่นานหรอก
อืม
ประมาณสองนาทีก็จะเสร็จแล้ว
สองชั่วโมงหรือเปล่า
ไม่ถึงกับมันทำประจำ
อ๋อทำประจำ
เออเนี่ยมันทำประจำ เห็นปะ
อ่าโอเคสองด้านเลยอ๋อด้านด้านแรกเสร็จแล้ว
ใช่ครับไม่ยากครับทำธนูพี่แมนจะบอกเลยว่ามันทำไม่ยาก
แล้วทำไงต่อ อ่ะสนูพี่แมนตอนนี้เสร็จเป็นที่
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากฟังเสียงยัง
อยากแล้ว
มาเดี๋ยวพี่แมนจะ
จะดังแค่ไหน
เออมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาใกล้ๆดิ เอานะ ได้อยู่ เฮ้ยพอว่ะ โอเคยากไหมธนู มันมันทำไม่ยากนะ
ง่าย
ดังไหมดังไหม
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เอาเรื่องไหม
ไม่ดังนะผมหรอก
โอ้ไม่ดังครับผม
จุดดีๆสิบอส เด็กรังแกผู้ใหญ่วะ ไอเด็กคนนี้แม่งเอาเรื่องวะ
อืม
เอาเรื่องไหม
เอาเรื่อง
เด็กสร้างคุณหรือเปล่าเนี่ย
ฮะฮะ
ใช่ใช่เด็กสร้างคุณหรือเปล่า
เปล่าไม่ใช่อืม
ไม่ใช่ใช่ไหม แม่จัดการเลยนะเว้ย
อย่า เดี๋ยวเขาว่าคนแกเด็ก
อ่าเธอตามพ่อแล้ว
ฮัลโหลพ่อ พ่อถึงไหนแล้ว
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็หมุนดีๆหน่อยสิพี่ โอ้ที่ก็ตั้งกว้างเนาะตั้งเยอะแยะ เยอะแยะขนาดนี้
พี่
อ๋อ
ว่าผมมาแล้ว
เฮ้ยได้เวลาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้
โอ้โห ผีว่าวโคตรแสบ
อุ้มแสบตาจริงว่ะเขียวสะท้อนแสง
แต่มันผ่านศึกมานานแล้วนั่นอ่ะรอยขี้โคลนยังอยู่เลยพี่
โอ้ โอ้ มันมันตกวิ่งไม่ขึ้นหรือเปล่าเนี่ยโห
ต่อให้เราวิ่งมาเป็นกี่ปีสองปีสามปีหรือสิบปีของพี่แมนว่าวใหม่ยังไงก็ขึ้นดีกว่าของเราอยู่แล้ว
ได้เจอกันนะพี่
เอออย่าขาอ่อนแล้วกันเวลาวิ่งอ่ะพี่แมนจะบอกเลย
อ่ะมันอีกคนนึงมันไปไหนอ่ะ
มันไม่เห็นมาสักทีวะมันจะมีคนหรือว่า
เออแฟง
เขาไปไหนไม่รู้ตอนนี้
อ้าว
ตามหาตัวไม่เจอ
เรียบร้อยครับสงสัยแพ้หรือเปล่ากลัวแพ้หรือเปล่า
กลัวกลัวแพ้พี่แมน
เออ
กลัวเราหรือเปล่าแฟน
ใช่กลัวกลัวแพ้พี่
ต้องกลัวแน่เลยนะ
ถือว่าเขากาก
โอกาส
ช่างไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
ใช่ช่างเขาไม่เท่าไหร่
ช่างที่ว่าทำเบาไง
อืม
อันนี้เขาไม่ได้ทำเองนะไม่ใช่ไหม
ไม่ได้ทำเองมีช่างมีช่าง
โอ้แล้วมันกากด้วย
กากมาก
ผมมาตั้งไกลผมเดินไปอ่ะนะ
เออเดินไปไม่ไกลหรอกแค่สิบโลเอง
โอ้โห อะไรวะ สิบโลหรือว่าสิบเมตร
สิบโลเอาดีต้อนรับน้องใหม่ครับทุกคน ก็ไม่เท่าไรหรอก สถานที่ก็อยู่ใกล้ๆแต่ว่าเราก็แกล้งน้องมันไป วันนี้เรามาด้วยความมั่นใจเท่าไหร่
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ล้านเปอร์เซ็นต์มาเจอพี่แมนสิบล้านเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนบอกเลยว่าโอ้โหมันจะมาโอ้โห
infinity อ่ะ
ระดับเซียนว่าวกับขี้กระจอกอะพี่แมนบอกเลย
พี่แมน
มาอ๋อ เอาเอา
หิวข้าวไหมกินอาหาร อ่า
น้องชาย น้องไม่หรอปะ
ไม่เอาพี่
พุงเลยอ่ะ
โอเคนะครับผมก็และวันนี้ที่ว่าพี่แมนจะเอาแข่งกับน้องก็จะเป็นว่าวสองห้องตัวนี้กติกามีอยู่แบบนี้นะเว้ยบอสถ้าเกิดว่า ของใครล่วงก่อนคนนั้นแพ้
ได้
แล้วถ้าเกิดว่าของใครส่งเยอะกว่าคนนั้นแพ้เอาป่ะ
ได้
ต้องวิ่งเออต้องวิ่ง
วิ่งเลย
ต้องวิ่งครั้งเดียวขึ้นหรือสองครั้งขึ้นคนไหนส่งจำนวนเยอะกว่าคนนั้นคือแพ้แล้วถ้าเกิดคนแพ้ต้องยอม
อ่า
เอาขึ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาขึ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยว่าว
เฮ้ย
มันขึ้นง่ายขนาดนั้นเลย
เฮ้ย
อุ้ยหักหักเฮ้ยเฮ้ยหักเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่ใช่ว่ากระจอกแบบพี่อ่ะ
โอ้โหเอาอีกแล้วน้องชายเอาไกลนะเว้ยเดินให้เดินกลับบ้านนะเว้ย
นัททิวไปไหนมาเนี่ย
ทำมะนาว
โอ้โหมะนาวอีกแล้ว
ใช่
โอ้โหเอา
แสบลิ้นเลย
อือหือกัดชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าไม่เป็นไง
แสบลิ้นเลย
แจบลิ้นอือหือ เปรี้ยวปากแทนว่ะไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
เดี๋ยว
คือจะชอบเนาะ ไปดูพี่แมนต่อดีกว่าค่ะทุกคนมาตอนนี้พี่แมนก็กำลัง
ทำการมัดสนุกครับ
มัด สนูว่าวนะคะ
สนูคือของน้องมันมันเตรียมพร้อมมาแล้วแต่เอ่อบอสเรามาถึงขนาดนี้เราก็ใครจะวิ่งให้เราอ่ะ
ผมก็วิ่งเองดิพี่มาไกลขนาดนี้ใครจะวิ่งให้
โอ้โห วิ่งเองวิ่งเองแล้วใครส่งให้อ่ะ
เดี๋ยวให้ลูกกระจอกแถวนี้ส่งให้ก็ได้พี่
โอ้โห มันขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใครวะ
เอาด
น้อิงดิวเหรอ
ใช่
เอาใจ
เป็นพี่แมนเกิดเรื่อง
เอ้ยเกิดเรื่องอะไรวะไม
คนที่ชื่อวิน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 อะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
เขาไม่มาแล้วนะพี่แมนเขาติดธุระ
เอ้ยทำไมอ่ะ
เกิดเหตุนิดหน่อยอ่ะก็เลยไม่ได้มา
เหตุ ทำไม
กลัวแพ้
น่าจะกลัวแพ้
เอ อ
เออ
อาจจะไปสู้เบ้าสองสามห้องพี่แมนได้
เออพูดแบบมีเหตุผลทำไมพูดมีเหตุผลว่ะ
ไอ้ไม้พูดถูก
แบบเมื่อกี้ไปทำธนูอ่ะดังแพทแพทอ่ะ
อืม
เราไป
ธนูนี่แหละเขาดังอย่างนั้น
เราไปดูมาแล้ว
ใช่
ธนูมันมีแต่แบบเติร์ดโตดูเติร์ดอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่พี่เมื่อกี้นี่
แต่อันนี้ดังไง
แพทแพท ไม่ไหวช่างอ่ะโอ้
นาย่อให้นาย่อให้
อ่ะ
ช่างมานะ
อุ้ยอุ้ยอันนี้เต็มเต็มเลยนะ
ย่อ
อ๋อย่อ
นี่ย่อแล้วนะเนี่ย
อุ้ยแต่ว่าเขาขายว่าวเป็นร้อยตัวแล้วนะเว้ย
โอ้ยขายเฉยๆวิ่งไม่ขึ้น
ใช่
เออหยอกหยอกค่ะตานะหยอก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 ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วแต่ว่าจะให้น้องบอสวิ่งก่อน
เดี๋ยวผมให้ลูกกระจอกพี่แมนปล่อยให้นะครับ
โอ้ โห
เอายังฝั่งนู้น standby โอเคไหม บอสโอเคไหมยกมือ
โอเค
หนึ่งสองไปเลยเอาดูนะดูนะเฮ้ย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 
เฮ้ยวิ่งตามไม่ทันนะเว้ยวิ่งตามไม่ทันนะเว้ย โอ้โหพี่แมนถึงขนาดต้องช่วยจับอ่ะทุกคนคุยเสียงสนุกอย่างโคตรดังอ่ะ
เป็นไงพี่
เฮ้ยทีเดียวขึ้นเลยอ่ะพี่แมน
อันนี้มันสนูล้านวิวเลยนะเว้ยเนาะแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่หรอกสนูหยุ่มตีหยุ่มเต้นอ่ะไม่เท่าไหร่
ขึ้นเลยอ่ะ ยุ่มตียุ่มตึ๊เนี่ยอ่ะทุกคนลองฟังทุกคนลองฟัง
แม่ไป
เฮ้ยรอบเดียวขึ้นว่ะพี่แมนจะเอาอะไรมาสู้วะเนี่ย
เอาแล้ววะ
จะสู้ได้เหรอ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังอึ้งกับว่าวของน้องนะครับ
โอ้โหมันขึ้นง่ายมากเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไม้หักพี่แมนพี่แมนช่วยด้วย
อะไรนะ จริงไหม
ยิง
อะไร
อะไร
หัก
ไม่หักหรอก
หักหักดังเนี่ยมันอยู่นะ
แป๊กเลยใช่ไหม้
โอ
ไม่หักมาไปแล้ว
ว่าวเขาขึ้นแล้วนะถ้าของเจ้าของไม่ขึ้นเจ้าของห้ามโทษลมนะ
ตื่นเต้นอีกแล้วอ่ะ เหมือนความกดดันมันอยู่
พี่แมนพี่แมนจะโทษลมไม่ได้อีกแล้วนะ
พี่แมนมั่นใจครับบอกของพี่แมนถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ว่าพี่แมนมั่นใจคือยังไงก็ขึ้นตัวไหนที่ว่าทำไม่ขึ้นคือคอนเทนต์ทั้งนั้นแหละ
จริงเหรอ
เห็นไหมครับทุกคนว่าผมขึ้นแล้ว โคตรสุดยอดเลยครับต้องกดไลค์ด้วยครับว่าผมของพี่แมนจะขึ้นสักนิดไหมครับมาดูกัน
อืมมันก็ต้องกดแล้ว โอ้โหจะขึ้นสักนิดไหมจะขึ้นไหมของเธออ่ะ
พี่แมน กูไม่รู้จะพูดอะไร ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะให้แบงค์ส่งบอลพี่แมน
เฮ้ยนัททิวเป็นคนวิ่ง
อุ้ยว่ะให้มาทูเป็นคนวิ่งมาทูอยู่ไหนวะ
เอ้า นัททิวหายไปไหนอ่ะ
มันไปชาร์จแบตสกูตเตอร์นะมา
ถ้างั้นก็ต้องให้มายเป็นคนวิ่งแล้วแหละมันจะได้ไม่เป็นการแกล้งเด็ก รังแกเด็กนะคะ
จิ๊บจิ๊บบอกเลยยังไงก็ชนะ
โอ้ย
ไม่ ต้องให้ขึ้นอย่าให้พลาดนะเว้ยไม่ถ้าเกิด
ใช่
วิ่งครั้งเดียวไม่ขึ้นนี่คือพี่แมนแพ้เลยนะเว้ย อายเด็กมันเลยนะเว้ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจพี่แมนเข้าใจ
เออ เข้าใจนะ
เข้าใจ
เข้าใจถ้าเกิดว่าพี่แมนมันไม่ได้เรื่องมันก็ต้อง
อย่าให้พลาด
ใช่ถ้าว่าพี่แมนกระจอกก็ตามที่น้องเขาพูดเลยนะไม่เกี่ยวกับคนวิ่งนะฮะเกี่ยวกับเป้าอ่า
วิ่งไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับคนวิ่งเกี่ยวกับว่าเฮ้ยนัททิวมาแล้ว
มาแล้วนะถือมาแล้วโอเค
ไอ้มา
รีบมาค่ะทุกคนให้บักทิวรีบ
นัททิวไปไหนมา
รถประชา
โอ้โหแล้วก็เดินมา
วิ่งมา
โอ้ย
เดี๋ยวพี่แมนจะไปปล่อยกับแฟรงค์เดี๋ยว
หางมันก็ยาวเกินท่านนะ
หางมันเบา
โอ้ย อย่าให้เสียชื่อแมน เซียนว่าวแมนนะพี่แมน
มันไม่เสียที่พี่แมนนะเว้ยถ้าเกิดว่ามันพลาดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
บ้าน na&man chanel เลยเนาะ
ไม่เกี่ยวกับนาครับแมนอย่างเดียวครับแมนอย่างเดียว
ไอ้แฟนปล่อยไป
ไม่นะไม่นัดเขาอยู่หลานหรอก
เอา
เออ
เอา นาทีวิ่งให้ขึ้นนะเว้ย โอ้โห สุดยอดมากเอ้ยวิ่งขึ้นว่ะวิ่งขึ้นว่ะ
โอ้โหคนแหงนเลยว่ะไม่มีใครขอจับด้านหลัง
โอ้โหหางยังโคตรสวย หางโคตรสวยอ่ะ เอ้ยเป็นไง เป็นไงบอสว่าพี่แมนก็วิ่งขึ้นนะ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ต้องให้พี่แมนปล่อยสามห้องด้วยใช่ไหม
ตัวนี้ไม่ขึ้น ใช่
โอ้โห
หน้าหางมันพันกัน
ฮะ เอา
ถ้าตัวนี้ไม่
อ๋อไม่เป็นไรช่างมันก็ไม่ตกหรอกพี่แมนให้มันพันอยู่งั้นเลยแล้วมันก็หายพันเฮ้ยมันพันเชือกว่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว เป็นไง บ้าของพี่แมน
เหลือตั้งตัวนึงเลยตัวนึงไม่ขึ้นเอาขี้โคลนป้ายหน้าพี่แนน
โอ้โหอย่างโหดอันนี้คือน้องบอกว่าต้องอีกตัวใช่ไหม
ต้องอีกตัวว่ะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
แม่งมันจะเล่นงานพี่แมนให้ได้เลยเหรือวะเนี่ย
โอ้โห
แม่งมันไม่ธรรมดาจริงนะเว้ยเด็กคนเนี้ย ใช่ปะ เราจะเล่นงานพี่แมนให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าวสองห้องไอ้ว่าวสามห้องตัวนี้พี่แมนอยากจะบอกเลย
ถ้า ถ้าป้ายพี่แมนไม่ได้ก็ป้ายพี่นัททิว
โอ
แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้นเราถ้าเกิดว่าตัวนี้มันขึ้นปุ๊บเราโดนโอเคปะ
้
อ่ะวัดอย่างนี้ว่าใครตกก่อนคนนั้นแพ้
ฮะ โอ้โห
มันไม่ตกง่ายหรอก
อยู่ทั้งวันเลยบอสพี่แมนบอกเลยว่าอยู่ทั้งวันมันก็ไม่ตกหรอกถ้าเกิดว่าว่าวสามห้องตัวเนี้ย ถ้าเกิดไม่ขึ้น พี่แมนโดนขี้โคลนไปน่ะ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นเราโดนขี้โคลนไปน่ะ
เอ๊
โอเคนะตามนั้นก็โอเคนะครับเมื่อเจ้าบอสขอมามันจะเล่นงานพี่แมนให้ได้พี่แมนก็จะ วิ่งว่าวสามห้องไอ้ไม้เป็นคนปล่อยว่าวพี่แมนนะ ปล่อยได้ไหม ถ้าเกิดใส่หางนะครับมันก็จะหน่อมแนมเกินไป
อ่าไม่ใส่ดีกว่า
เอาแบบไม่ใส่หางดีกว่าเพราะตัวนั้นใส่หางไปแล้ว
อ่า
ว่าวจุฬาของเจ้าบอสก็ไม่ได้ใส่หางไง
เว้า
ว่าวจุฬาเจ้าบอสไม่ใส่หาง
อ๋อ
ว่าจุฬาใครเขาเคยใส่หางพี่แมน
เฮ้ยเราเราเห็นของประธานไหม
เออ
ถ้าว่าจุฬาใส่หางมันก็
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เราว่าใครหรือเปล่า
มันจริงๆมันเป็นว่าวกระเท
แล้วเราเคย
เออ
ย
เราเคยเห็นว่าวจุฬาของประธานใส่หางไหม
ตัวน้อยๆ
อาจจะพันว่าวไอ้เจ้าบอสขาดก็ได้นะครับพี่แมนจะบอกเลยว่า
โอ้โหมันจะโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาตัวนี้น้ำหนักจริงเลย
สาธุขอให้ว่าวพี่แมนไม่ขึ้น
นะ โอ
เฮ้ย จะให้พี่แมนโดนให้ได้เลยว่ะนี่ท่องคาถา
้ ต้องคาถาด้วย
โอมนะโมโตเต ว่าวสองห้องสามห้องสี่ห้องนะโมโตเตขึ้นสักหน่อยเถิดเพียง
โอมกะละมาตาเตขอให้ว่าวพี่แมนไม่ขึ้นสาธุ
เฮ้ย พูดอะไรเลยวะ เจ้านี่
บอส
ครับ
พี่มีอะไรจะให้เล่นวะ
อะไรครับ
บอสเห็นอันนี้ไหม
เห็นครับ
ถ้าเกิดว่าวสามห้องขึ้นประมาณสัก สิบยี่สิบสิบห้าวิอะยี่สิบวิก็ได้
อยู่รถพ่อก่อนเลย ดูไว้ใต้ดูไว้ใต้ของไอ้บอสหน่อยเดี๋ยว
เราก็ไปจุดเลย จุดด้านหลังพี่แมนอย่าให้พี่แมนเห็นนะ
ครับ
เออถือไว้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 
จุดอะไรครับ
จุดเชือก
ได้
เอออย่าให้พี่แมนเห็นนะเว้ย ตามนั้นตามนั้น
แป๊บนึงไหม
พร้อมยังเนี่ยรอนานละ
โอเคไม่หนึ่งสองเอาไป
ลมไม่มีลมไม่มี
เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วยังไงยังไง ขึ้นอยู่เอ้ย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 พี่แมนพี่แมนพี่แมน
เฮ้ย เรียบ
โอ้ย ยังไม่ทันขึ้นเลยเอามาเอามาอีกรอบอีกรอบ
เฮ้ย
ได้ไงวะ
โอ้โหสมน้ำหน้าเฉย
โดนสมน้ำหน้าละ
มันไม่น่าไปโดนเชือกเลยว่ะ
ก็มันวิ่งขึ้นไปสองตัวแล้วไงมันไม่มีพื้นที่แล้วไงตอนเนี้ย
มันไม่มีพื้นที่จริงๆนะมันชนเชือกเมื่อกี้มันขึ้นไปแล้วใช่ปะ
ใช่ อืมแมนพาดาเข้าป่า ไปไหนเนี่ย
เพราะว่าตรงนั้นพื้นที่ปล่อยมันไม่พอครับทุกคน
อ๋อก็เลยต้องมาตรงนี้
ตามเชือกของว่าวของไอ้เจ้าบอส แล้วก็ว่าวของพี่แมนก็คือส่งตัวแล้วเดี๋ยวพี่แมนให้อ่าแปลงปล่อยตรงนั้น แล้วก็วิ่งเข้าไปนู่น
เข้าไปในป่ามันเลยใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะเป็นการปล่อยว่าวครั้งที่สอง
ขอให้วิ่งขึ้นนะ โอเค อ่ะ เอาเลย ขึ้นแล้วเฮ้ย เอ้าทำไมเป็นงั้นน่ะ
พลาดว่ะ
พี่แมน พี่แมนไปมัดอะไรผิดหรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยพี่แมนโดนขี้โคลนไปด้า
ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ว่าว่ามัน
เราจะได้จุดไหมวะเนี่ย เราจะได้จุดไหม
มันจะขึ้นไหมก่อน
ใช่มันจะขึ้นไหมอ่ะโหพี่แมนความหวังอยู่ที่แฟรงค์แล้วนะความหวังอยู่ที่แฟรงค์แล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นที่คนส่งหรือมันจะเป็นที่คนวิ่งพร้อมยัง ไปแล้วทุกคนขึ้นละขึ้นละ ยังไงยังไงอุ้ยอุ้ย อุ้ยเสียงสนุกพอมาก เอ้ยขึ้นนะ ยังไงยังไงยังไง เฮ้ย โอ้ทุกคนวิ่งคนวิ่งโอ้ยแล้วค่ะ โอ้โห ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคน เฮ้ยพี่แมน ขึ้นอยู่นะ
ยังไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันต้องแยงอีกนิดเพราะว่ามันมันเอียงๆไปฝั่งนู้น
เฮ้ยมันขึ้นว่ะไปเดี๋ยวเราไปเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เอ้ย
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่ง
เฮ้ยพี่แมนทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
โอ้ เกิดอะไรขึ้น
เป้าอ่ะ
เฮ้ยแต่มันแต่มันขึ้นนานแล้วนะ
อะไรมันพันกันได้ไงก่อนแค่นั้นเนี่ย
มันพันยังไงวะเราเผื่อแป๊บเดียวแต่ตรงนั้นขึ้นแล้วครับ
สามห้องขึ้นละ
โอ้ อุตส่าห์ขึ้นอย่างดีที่ลงบัวอย่างดี
ไป เฮ้ย
พันได้ไงวะ
ขาอ่อนเลยว่ะ
แล้วมันแบบหมุนลงมาพร้อมกันเลยอ่ะ
เห็นไหมเสมอ
จุดแล้ว จุดแล้วเหรอ จุดแล้วเหรอ
ฮะ
ทำไมมันยังไม่หล่นน่ะ
เขาเขาต่อเชือกไหม
เอาเหรอ เรียบร้อย
อะไร
แสดงว่าพี่เฟ้งรู้ดิ
แฟงปล่อยเชือกไปเลยแฟง
อะไรแม่นะ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ปล่อยเชือกไปเลย
โห แผนเราล่มแล้ว
อะไร
ก็แม่บอกให้น้องไปจุดเชือกพ่อแมนไงแต่พี่แฟง
อะไรนะ
อ่ะอ่ะไม่มีอะไรเปล่า
อะไร คุยคุยอะไรกัน
บอกว่าอุ้ยว่าวมันเกิดขึ้นได้ยังไงเมื่อกี้นะมันเกิดเหตุการณ์ว่าวแบบนั้นได้ยังไง
คุยอะไรกัน เป็นไงโอ้โหผมจะบอกทุกคนว่าขึ้นดีมากสองตัวนี้แต่ บอส คือเราพูดไว้ว่าถ้าเกิดว่าของใครหล่นก่อนคนนั้นจะแพ้ใช่ไหม
แต่ลงพร้อมกัน
ลงพร้อมกันคือไม่แพ้แต่ที่รู้ๆคือพี่แมนชนะตัวนี้พี่แมนขึ้นแล้ว
แต่ที่รู้คือสามรอบตามกติกา
แต่มันขึ้นแล้วครับยังไงเราก็ต้องโดนไม่ไม่ไม่ได้
แต่ตาม ตามกติกา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องโดน
ที่ดูนะตามตามกติกาใครใครส่งใครส่งหลายรอบคนนั้นแพ้
ใช่
ไม่แต่ตัวที่ว่านั้นมันคือตัวที่แข่งไงอันนั้นมันคือตัวที่แข่งใช่มันคือตัวที่แข่งแต่ตัวนี้ไม่ได้แข่งตัวนี้คือเราขอพี่แมนวิ่งแบบนี้ไม่
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับไม่โนครับโน เอ้า
โอ้
ได้
โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะทุกคนโอ้โหไปแล้ว
มาจ้าเอามาเลย